สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟรอยด์ดั้มซิ่งครับ เอามาอยู่กับทีมงานชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้นี่ เปิดฤดูกาลแล้วครับนี่ เข้าหน้าหนาวแล้ว เปิดฤดูกาลแล้วครับ ชาติเจริญทรัพย์ อยู่กับหน้าดินครับนี่ โอ้ ดินทรายนี่สวยมากเลยครับ สวยจริง อยู่กับเจ้าโคมิสุ PC 70 ครับนี่ control โดยอาจารย์กบครับ โอ้ น้ำออกครับ น้ำออก น้ำออก ได้ข่าวว่าย้ายมา 3-4 วันแล้วครับนี่ ทีมงานนี้ครับนี่ ก็มาลงบ่อเดิมครับ อยู่บ้านถนนน้อยครับนี่ ก็เหลือไม่เยอะครับนี่ จากต้นตาลครับ โอ้ นั่นรถใครนะครับนั่น เหลือจากต้นตาลครับ มาก็นี่แหละครับ สุดนี่แหละครับนี่ เหลืออีกประมาณ 300-400 เที่ยวแล้วครับ รถใครครับนั่น คุ้นๆ นะรถนี้นะนี่ โอ้ เสี่ยแจ็คหรือเปล่า เสี่ยแจ็ค เสี่ยแจ็คดั้มซิ่งครับ เสี่ยแจ็คดั้มซิ่งครับนี่ คันนี้นี่ เจ้ายักษ์ เจ้ายักษ์ เจ้าหน้ายักษ์ เจ้าหน้ายักษ์ของเสี่ยแจ็คครับ มาแบบหล่อๆ เลย มาแบบหล่อๆ เลยครับ โอ้ อ้าว นืดๆ นืดๆ อยู่ไม่อยู่ครับ โอ้ มิชลินหัวขาดด้วยครับนี่ อยู่กับฮีโน่ครับ ฮีโน่เสี่ยแจ็ค เปิดหน่อยครับ โอ้คิดถึงนี่
ว่าไงครับ
แล้วมิชลินหายไปไหนครับ
อ๋อพอดี เอาไป สารงานบวกกับต้นไม้มาครับ
หัวขาดด้วยเหรอ
หัวขาดข้างหนึ่ง
โอ้หาอะไร
ตัวหนึ่งอยู่ในรถครับ
โอ้
ไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยไม่ค่อยรู้จักหลบบัดเดียวเลย
ตัว นี่แหละถอดออกครับมันไม่รู้จักหลบไง อันนี้เอาไปลงไหนครับ
ฮะ
เอาไปลงไหนครับ
เอาไปลงตรงที่เขาสั่งนะครับ
อ๋อครับโอเคครับ
ถ้าเขาไม่สั่งก็ไม่กล้าลงเลยกลัวไม่ได้ตังค์
เอาก็ลงฟรีเนาะ
ว่าจะเทหน้าแมคโครก็ อะไรอยู่
โอ้ วันนี้ได้กี่เที่ยว10 เที่ยวยังครับนี่
เพิ่งมาได้ 4 เที่ยว
4 เที่ยว โอ้เดี๋ยวก็ได้ค่าน้ำมันแล้ววันนี้พอดีค่าน้ำมัน
หมดแล้วน้ำมัน500นี่ มันโคตรแพงเลยค่าดินถูก
ค่าดินโดนกดเอากดเอาบ่ ค่าน้ำมันนี่ขึ้นเอาขึ้นเอา
500หมดแล้วได้4 เที่ยว วิ่งไกลด้วย
วิ่งไปลงไหนนี่ทุกอย่างนี่
ยางกระโดดเลย
อ๋อ
วัดเรา
เดี๋ยวก็ได้ค่าน้ำมันยางใหม่เลย
ยางปานนี้
ได้ของปาเนนมาใส่ครับยางหลัง
สองครับ 70 ก็ดี
มือสอง
อะไรถูกซื้อแม่งนั่นแหละ
อ่ะ ลงความแรงหน่อย โอ้ เจ๋วเจ๋วเจ๋ว สุดยอดเลยครับนี่ โอ้ ใช้ได้ใช้ได้แค่คันเดียวนะครับนี่ ลั่นเลยลั่นเลย โอ้ เสี่ยแจ๊คนี่ แรงจริงคันนี้นี่ รถก็แรงครับคนขับก็แรงครับ เอามาดูความแรงของฟูโซ ทางหนืดๆเลย อยู่ไหมอยู่ไหม โอ้สบายมากฟูโซนี่ ไปไปไปทำเที่ยวหน่อยครับทำเที่ยวหน่อยทำเที่ยวหน่อย สุดยอดเลยเสี่ยหมู เอาเป็นไรนะเป็นไรครับนั่น อ้าว ดึงถอยเลยครับดึงถอยเลยครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแมคโครเอาให้ ดึงถอยเลย เอา เตีย ทำให้มันตรงๆได้ไหม เนี่ยหักมาทางนี้หน่อยอ่ะอันนี้มันจม ฝั่งนี้มันจมแล้วนี่ สิหมู สิหมูเจอยนี่ <laughs> โอ้ทำอะไรครับนี่
ไปเอาหน้าผมก็
โอ้ อ้าว ไปโอ้ สบายสบาย เจ๋วเจ๋วเจ๋ว มาทำอะไรครับนี่โอ้
ตกแท้รถ
จอกแท้จอกแท้ ครับผม
เขาบอกใช่ไหม
อ๋อช่องฟอยดัมซิ่งครับนี่
ถ่ายทำไมรถไม่ดังเลย
ฮะ
รถไม่ดังเลยเนี่ย
โอ้ถ่ายหน่อยเลยเห็นเล่นท่ายากเลยวิ่งมาเลยเมื่อกี้ ว่าจะนั่งอยู่รอแล้วพอเห็นจมปุ๊บวิ่งมาเลย
ไม่อยากลมดอก
ฮะ
รถแรงเนาะ
นี่ผมขับรถเสี่ยแจ็คก็เกือบอยู่ตรงนี้นี่
อันนี้เอาไปอยู่ล็อกแค่นี้นะ ที่โดนดันยังไม่ได้ลงยังไม่ได้ลงเลย
ฮะ
ยังไม่ได้ลงเลยเมื่อวานแต่นู่นมา ลง คันนี้รอดคันเดียว
อ่ะไป ไปเรื่อยๆครับนี่ลำยองครับนี่ ผ่าน โอ้ น้องคิตตี้น้องคิตตี้ของเสี่ยเกมครับนี่ นี่ครับ น้องนิชาดัมซิ่ง เด็กกาครับนี่ รอๆเลย ดินทรายสวยมากเลยครับนี่ หน้าดิน หน้าดินสวยๆ ครับ ไปลูกพี่ นี่ เรื่อยๆ ครับ เดี๋ยว เอาครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องฟอยดั้มซิ่งด้วยครับ สวัสดีครับ